ก็วันนี้ขอเจริญพรญาติโยม ที่เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานและหลวงพ่อพระราชวนาโกศล วันนี้นั้นเราก็ได้มา คุยเกี่ยวกับการทำงาน สาธารณประโยชน์ การงานสาธารณประโยชน์นี้ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั้น หลวงพ่อนั้นทำมาอย่างต่อเนื่องหลวงพ่อมาอยู่วัดประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากหลวงพ่อมาอยู่วัดท่าซุงไม่กี่ปี หลวงพ่อก็เริ่มทำงานสาธารณประโยชน์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเรียกในสมัยนั้นว่าเป็นงานสาธารณประโยชน์ งานสาธารณประโยชน์ของหลวงพ่อนั้นก็คือการช่วยเหลือชาวบ้าน ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตามสถานที่ต่างๆทุกภาค ของประเทศไทย หรือว่าช่วยเหลือ ทั้งทหารตำรวจ ที่ดูแลประเทศชาติอยู่ สมัยก่อนเมื่อหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านมีชีวิตอยู่นั้น ท่านจะออกไปแจกของด้วยตัวเอง ไปให้กำลังใจทหารด้วยตัวเอง ไม่ว่าเสี่ยงภัยหรือว่าอันตรายอย่างไหนก็ตามหลวงพ่อท่านจะไปให้กำลังใจ ทหารและประชาชนตามสถานที่ต่างๆ ท่านจะออกไปสงเคราะห์ด้วยตัวเองและมีลูกศิษย์ตามไปอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านได้ มีปรารภหรือว่าโอวาทกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า อยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั้น ตั้งศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยมีมูลนิธิหลวงพ่อปาน และหลวงพ่อมหาวิระถาวโร วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อนั้นท่านก็เริ่มตั้ง ศูนย์สงเคราะห์มาตั้งแต่บัดนั้นถ้าเรามาวัดท่าซุงก็จะเห็นป้ายตรงหน้าโบสถ์ขึ้น ที่หลวงพ่อขึ้นป้ายว่าศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโดยมีมูลนิธิ หลวงปู่ปานวัดบางนมโคและ พระมหาวิระถาวโร เป็นผู้ ดูแลอยู่ สมัยหลวงพ่ออยู่นั้นก็จะ ทำงานทั้ง ช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก และสิ่งหนึ่งประการสิ่งหนึ่งที่ ให้แล้วหมดเลยก็มี แต่หลวงพ่อนั้นก็มีทั้ง การแจกข้าวสารอาหารแห้ง และทำสิ่งที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้าน หลวงพ่อนั้นปรารภเรื่อง การทำธนาคารข้าว โดยการที่ถ้าใครขาดข้าวก็สามารถ มาเบิกไปใช้ก่อนได้ และจากนั้นก็จะเอานำมาคืน การคืนนั้นอาจจะมีต้นทุนบ้าง ก็คือต้นทุนนี้เป็นต้นทุนที่ ไว้สำหรับ เพื่อให้ธนาคารนั้น ทรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อหลวงพ่อท่านสงเคราะห์ประชาชนตาม ภาคเหนือก็ดี ภาค กลางภาคอีสานหรือภาคทางใต้ก็ดี ท่านสงเคราะห์ทุกที่หลังจากที่หลวงพ่อ พระราชพรหมยานท่านมรณภาพลงประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล ท่านก็ได้มาสารงานต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน การทำงานสาธารณประโยชน์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะเน้น กับลูกหลานของท่านไว้อย่างต่อเนื่อง และท่านจะพูดไว้เลยว่า ให้ลูกหลานของท่านนั้น ทำงานสาธารณประโยชน์ เพื่อประชาชนชาวไทย ประชาชนในประเทศไทย ที่ตกทุกข์ได้ยากนั้น ให้มีความสุขขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั้น ท่านได้สั่งเป็นปรารภหรือว่าคำสั่งก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นทำอย่างต่อเนื่อง